สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่สุริยบุตร Channel และกลับมาพบกับผมอีกครั้งในสกู๊ปเด็ดการ์ตูนดังนะวันนี้จะเป็นการย้อนรอยการ์ตูนดังในอดีตอีกครั้งนะเป็นกระแสดังในโลกโซเชียลนะครับข่าวสารบ้านเมืองเนี่ยก็รู้กันอยู่ว่าเกิดอะไรขึ้นนะครับวันนี้ผมก็จะพาเพื่อนๆไปรู้จักกับแฮมทาโร่กันแบบเต็มๆว่าการ์ตูนเรื่องนี้ฮิตแค่ไหนยุค 90 นะครับการ์ตูนเรื่องแฮมทาโร่มีชื่อภาษาไทยเต็มๆจากบริษัท TIGA ว่าแฮมทาโร่แก๊งจิ๋วผจญภัย ภาษาญี่ปุ่นเนี่ยใช้ชื่อว่าโทโทโคฮามุทาโร่ซึ่งวาดโดยคุณริสุโกะคาวาอิ มีเรื่องราวและธีมหลักเกี่ยวข้องกับเหล่าแฮมสเตอร์สุดน่ารักแล้วก็มุ้งมิ้งหลายตัวเลยครับ จากนั้นแฮมทาโร่ก็ได้ทำเป็นฉบับอนิเมะออกฉายในประเทศญี่ปุ่นช่องทีวีโตเกียว จากนั้นก็ฉายอีก 30 ประเทศทั่วโลก ตัวจุดประกายให้มีการ์ตูนเรื่องนี้ก็เนื่องมาจากว่าในเดือนเมษายนปีคริสต์ศักราช 1997 คุณคาซึฮิโกะคุโรคาวะ หัวหน้าบรรณาธิการของนิตยสารโชงะคุนิเนงเซ น่าจะทำการ์ตูนที่เกี่ยวข้องกับหนูแฮมสเตอร์ เป็นสัตว์เลี้ยงที่เด็กๆนิยมเลี้ยงมาบ้าง คุณริสโกะคาวาอิเองก็เลี้ยงแฮมสเตอร์ไว้อยู่แล้ว การ์ตูนเรื่องนี้ก็เลยได้เขียนในนิตยสารนับแต่นั้นเป็นต้นมาครับ ในปีคริสต์ศักราช 2000 แฮมทาโร่ก็ได้รับการสร้างเป็นภาพยนตร์อนิเมะออกอากาศเวลา 18:30 น.ที่เวลาประเทศญี่ปุ่น ทางสถานีทีวีโตเกียว และก็ได้รับความนิยมอย่างล้นหลาม ในเวลาต่อมาก็มีฉบับหนังโรงแล้วก็ OVA รวมไปถึงเกมอีกหลากหลาย และก็ได้ออกลวดลายเป็นแบรนด์ผลิตภัณฑ์ต่างๆอีกด้วย ซึ่งก็ฮิตติดลมบนคล้ายๆกับโดราเอมอนโปเกมอนในประเทศญี่ปุ่นเลยแหละครับ ตอนแรกที่แฮมทาโร่ออกอากาศมีชื่อว่าชิกะชิกะแฮมทาโร่มาแล้ว ในประเทศไทยก็ออกอากาศครั้งแรกในวันที่ 21 เมษายน ปีพุทธศักราช 2545 ออกฉายทางช่อง True Spark ที่เป็นเคเบิลทีวีของ True Vision ครับ จากนั้นบริษัท TIGA ก็ได้นำมาผลิตต่อในรูปแบบของ VCD และในปีพุทธศักราช 2548 ก็ได้ออกอากาศทางช่อง 7 สีในเดือนมีนาคม เด็กในยุคนั้นก็ต้องแหกขี้ตาตื่นกันมาดูเลยทีเดียวครับ และที่สำคัญเพลงนี้ก็มีการเรียบเรียงเนื้อร้องเป็นภาษาไทยใหม่ แล้วก็จะมีวลีติดหูตรงท่อนฮุกที่ว่าของโปรดของผมก็คือเมล็ดทานตะวันนะ <laughs> ฮะ เนื้อเรื่องก็จะมีส่วนของฝั่งเจ้าพวกแก๊งแฮมทาโร่กับฝั่งของมนุษย์ ตัวละครหลักเนี่ยก็คือฮารุนะฮิโรโกะหรือว่าโรโกะจัง เป็นเด็กสาวที่มีนิสัยร่าเริงแจ่มใส มีจิตใจที่อ่อนโยน และที่สำคัญเธอแอบชอบคิมุระคุง แต่ในขณะเดียวกันน่ะโรเบโตก็ทำให้จิตใจของเธอหวั่นไหวอยู่เหมือนกัน โรโกะจังมีแม่เป็นนักจัดดอกไม้ชื่อดัง มีพ่อเป็นบรรณาธิการของนิตยสาร และมีสุนัขที่บ้านชื่อว่าแบรนดอน แต่จะเรียกสั้นๆว่าดอนจัง มีนิสัยสงบเสงี่ยมเรียบร้อย และยังเป็นเพื่อนที่ดีกับพวกแฮมทาโร่ คอยช่วยพวกแฮมทาโร่ให้รอดพ้นจากอันตรายหลายต่อหลายครั้งอยู่เสมอครับ ส่วนตัวเอกของเราก็คือแฮมทาโร่ หนูแฮมสเตอร์ที่มีนิสัยร่าเริง มองโลกในแง่ดี ชอบช่วยเหลือคนอื่น แล้วก็เป็นฮีโร่ในดวงใจของแฮมสเตอร์ทุกตัว ที่สำคัญเนี่ยเขารักกันกับริบบอนจัง ซึ่งเป็นแฮมสเตอร์เลี้ยงของมาเรีย สาวน้อยที่กลับมาจากประเทศฝรั่งเศส มีนิสัยค่อนข้างอ่อนต่อโลก และได้รับการเลี้ยงดูมาแบบคุณหนู จึงอาจจะเป็นนิสัยที่เอาแต่ใจตัวเองอยู่บ้างแต่ก็เป็นที่รักของทุกคนครับสำหรับตัวละครหลักของแฮมสเตอร์เนี่ยก็ได้แก่โคชิคุงเป็นแฮมสเตอร์ลายวัวแห่งบ้านอิวาตะมีนิสัยสงบเสงี่ยมเรียบร้อยขี้อายและก็ชอบกินอยู่ตลอดเวลาจึงมักจะถือเมล็ดทานตะวันติดตัวไว้ด้วยเสมอไม่ว่าจะอยู่ที่ไหนก็ตามหรือจะเป็นแพนด้าคุงแฮมสเตอร์ลายขาวดำแห่งบ้านอิวาตะหน้าตาเนี่ยก็เหมือนกับหมีแพนด้าสมชื่อเป็นนักประดิษฐ์ประจำกลุ่มแฮมแฮมและมีอนาคตฝันอยากเป็นช่างไม้อีกด้วยหรือจะเป็นลาปิสกับราซูรี่จางแห่งบ้านโอฮาระสองพี่น้องและยังมีกลุ่มแฮมแฮมที่มีหัวหน้าแก๊งมีนิสัยดูดุแล้วก็ขี้โมโหพร้อมจะมีเรื่องอยู่ตลอดเวลาแต่จริงๆแล้วก็เป็นพี่ใหญ่ที่แสนใจดีของทุกคนครับนอกจากแฮมทาโร่กับริบบอนจังก็ยังมีสมาชิกของกลุ่มแฮมแฮมอีกหลายตัวไม่ว่าจะเป็นแพทจังไมโดคุงแว่นน้อยคุงพี่โย่งโทราแฮมคุงสนูเซอร์คุงแคปปี้คุงจิงเกิลคุงผู้เฒ่าแฮมคุณย่าแฮมและตัวละครเสริมอื่นอีกมากมายเช่นโอเอซิสคุงคุณซาบุคุรุรินจังติดติดคุงเมกาจิโร่คุงเนิร์สจังนิจิแฮมคุงอุคิแฮมคุงไทโฮคุงคาเมแฮมคุงและโพนี่เทลจังหนูแฮมสเตอร์แต่ละตัวเนี่ยจะมีเอกลักษณ์และก็นิสัยใจคอที่แตกต่างออกไปครับอันนี้เพื่อนๆคงต้องหาดูเอาเองน่าจะได้อรรถรสมากกว่าที่ผมเล่ามาทั้งหมดแน่นอนนะครับสกู๊ปเรื่องของแฮมทาโร่ก็มีสั้นๆเพียงเท่านี้และเพื่อนๆสามารถกดติดตามกดกระดิ่งเพื่อทราบการแจ้งเตือนและกดโพสต์ก่อนเพื่อทราบข้อความก่อนใครได้เลยนะครับสำหรับวันนี้ก็ต้องขอลาไปก่อนครับสวัสดีครับ